สองซอยสิบเอ็ดแต่ถ้าเข้ามาแล้วหลงยังไงหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอคือเบอร์ที่ขึ้นอยู่เนี่ยเรื่องของการอบรม
อ่า อ่า
ใช่ไหมฮะ
เรื่องการตรวจดูพระให้
การตรวจดูพระ ครับ
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตรวจดูพระนี่เราดูพระให้ฟรี
อ๋อ คือมีพระสมเด็จมา
ก็เอามาดูได้
เอาติดต่อหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลย
อ่า
ก็มาที่นี่
ได้
แล้วนอกจากที่นี่มีที่อื่นอีกไหมฮะ
ก็ที่ตั้งวัดเสง
ตั้งหัวเสียงธนบุรี
อ่าตั้งวัดเสงธนบุรีก็จะมีทุกวันพุธ
ครับ ฮะ พุธ
ทุกวันพุธ
อ่าแล้วนี่อันนี้พุธพุธนี้พุธที่สาม
พุธที่สามเนี่ยยกเว้นพุธที่สามเท่านั้นที่อยู่ที่นี่
อ๋อ
พุธอื่นๆทั้งหมด
รู้สึกจะชอบวันพุธเหลือเกินฮะ
อ่า
ก็คือพุธอื่นเนี่ยไปหาอาจารย์กล้าได้ตั้งหัวเสงธนบุรี
อ่าที่ตั้งวัดตั้งวัดเสงธนบุรี
ศูนย์พระเครื่องก็มีฮะชั้นหกศูนย์พระเครื่องตั้งหัวเสงธนบุรีเนี่ย
อ่า
นะครับแล้วก็ถ้าพุธที่สามมาที่หมู่บ้านรวมเก้า
นั่นคือวันอบรม
พุทธมณฑลสายสองอบรมครับก็ติดต่อหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอฝากนิดนึงฮะอยากให้อาจารย์กล้าเนี่ยฝากท่านผู้ชม
อ่า
นะครับว่าพูดถึงการเรียนรู้เรื่องของพระสมเด็จวัดระฆังหลายคนบอกว่า เรียนยาก หาก็ยากนะฮะ
อืม
เป็นจริงอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่จริง
บอกท่านผู้ชมเลยฮะ
<laughs> บอกเลยว่าไม่จริงแน่นอน
ฮะ อืมทุกคนเรียนรู้ได้
เพราะว่าเพราะว่าทุกคนต้องเรียนรู้ได้
อืม
ถ้าเรียนรู้ไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่เป็นสากล
อ่า ครับ อืม
พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยที่เรากล้าพูดว่า อ่ายอดนิยมสากลยอดนิยมนั่นหมายถึงว่า อ่าเป็นพิมพ์ที่ทุกคนยอมรับ
ครับ
แล้วก็สากล เขาเรียกว่าพิมพ์มาตรฐานสากลอย่างเงี้ย
อ่า
คำว่ามาตรฐานสากลในที่นี้หมายถึงว่าคุณท็อปก็เรียนรู้ได้ทุกพิมพ์
อ่า
ผมก็เรียนรู้ได้ทุกพิมพ์
ครับ
ใครๆก็เรียนรู้ได้ทุกพิมพ์
เออ
ถึงจะเรียกว่าสากล
อือฮึครับ
ถ้าคุณท็อปรู้คนเดียวผมไม่รู้ไม่ใช่สากล
ไม่สากลนะฮะ ครับ
เซียนรู้อยู่ สามสี่ คน
เออ
นอกนั้นไม่รู้ไม่เรียกว่าสากล
ครับ
เรียกว่าเฉพาะกลุ่ม
เฉพาะกลุ่ม เป๊ะ <laughs> โอเคนี่ฮะเป็นบทสรุปง่ายๆนะฮะคือจะเอาแบบเล่นพระแบบสากลหรือเฉพาะกลุ่มยังไงนะครับศึกษาให้ถ่องแท้หลายมุมมองท่านผู้ชมฮะวันนี้นะฮะก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์กล้าเกษสุรินทร์ชัยนะครับประธานชมรมนักอนุรักษ์ พระเครื่องสะสมพระเครื่องสยามนะครับเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณฮะ
สะสมพระเครื่อง ครับ
และใครสนใจจะอบรมนะฮะเรื่องเรื่องของการเช็คพระอย่างไรก็หมายโทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอท่านแล้วเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ท่านผู้ชมแล้วกลับมาติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ เชิญทำบุญกุศลยิ่งใหญ่ซื้อที่ดินถวายวัดเจ้าอามเป็นธรณีสงฆ์เพื่อขยายพื้นที่ให้บริการประชาชนด้านพุทธศาสนาและสังคมสงเคราะห์ได้อย่างพอเพียงพร้อมรับสัมมนาคุณพระเก่าสมเด็จปี สองพันห้าร้อ สามสิบห้า และพระสมเด็จทิพย์มงคล รวมทั้งพระสมเด็จเนื้อเกสรปลุกเสกโดยพระเถราจารย์ชื่อดัง อาทิ หลวงปู่โตะ หลวงพ่อเส่ง หลวงพ่อแกล หลวงพ่อถิ หลวงพ่อมุ้ย หลวงพ่อนอ และหลวงพ่อเทียม
สุดยอดเนื้อหามวลสารเนี่ยดีมาก มีพระระดับเป็นสิบล้านมันต้องห้อยองค์ขนาดนี้ของที่วัดเจ้าอามเนี่ย
เชิญทำบุญที่วัดเจ้าอาม แขวงบางขุนนนท์ บางกอกน้อย กรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ สาม หก สาม ครับท่านผู้ชมฮะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับในช่วงนี้เมื่อกี้ยังมีค้างอยู่นิดนึงใช่ไหมฮะอาจารย์กล้าบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยเล่มสามต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้เล่มนี้นะฮะ
อ่า
ขออนุญาตหนักจริงๆท่านผู้ชมนะฮะแต่ว่าเป็นได้ได้จอใหญ่อะได้เห็นภาพใหญ่ๆบางทีเห็นหนังสือบางเล่มเนี่ยเล็กๆดูแล้วเหนื่อยแต่เล่มอย่างนี้ดูแล้วจุใจนะครับเล่มสามมีอะไรอยู่ฮะตรงนี้
เนี่ยอันนี้คือดัชนีของ
ครับ
ของซุ้มครอบแก้วของทุกทุกพิมพ์ที่บันทึกในเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสาม
ฮะ ฮะ ซุ้มครอบแก้วเนี่ยเดี๋ยวต้องเรียนท่านผู้ชมที่บอกว่าการใช้เครื่องมือวัดวัดจากความสูงของของซุ้ม
ซุ้มครอบแก้ว
ข้างล่างนะจุดกึ่งกลางขึ้นมาถึงยอดซุ้ม
อ่า
ถูกไหมฮะถึงซุ้มตรงนี้
อ่า รอบนอก
รอบนอกนะฮะ
ขอบนอกขอบนอกทั้งคู่
อ๋อครับพอวัดได้ปั๊บท่านผู้ชม สมมติว่าได้ สามสิบห้าจุดเจ็ดมิลลิเมตรคุณก็มาดูเพราะเขามีตารางเทียบเอาไว้แล้วว่าถ้าคุณวัดได้ สามสิบห้าจุดเจ็ด ก็มาดูว่ามีพิมพ์ที่เขาหาไหมอย่างที่เขาบอกว่า สอง สาม หก สอง สอง หก สอง ห้า หก สี่ ศูนย์ สาม อะไรตรงนี้ถ้าพิมพ์เนี่ยคุณเปิดหน้าแล้วเจอพิมพ์เหมือนกันเอามาเลยฮะมาเปิดราคา ถูกไหมฮะ
เนี่ยอ่าอย่างอย่างสมมติว่าเราได้สามสิบห้าจุดห้าอย่างเงี้ย
อ่าครับ
เราก็มา หาดูพิมพ์พวกนี้ว่า
อืม
เราตรงกับแม่พิมพ์ไหนไหม
อ่า
ถ้าหากว่าไม่ตรงเราก็หาเลื่อนขึ้นไปอีกสักสามจุด
ครับ
หาลงมาอีกสักสามจุด
อ๋อ ครับบวกลบสามจุดอืม
อ่าเพราะว่าการวัดของ
อืม
คุณกับของทางทีมงาน
อ่า
อาจจะ ผิดกันนิดหน่อย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้ผิดพลาด
อ่า
ก็คือหาขึ้นหาลงสักสามจุด
อย่างนั้นเลยสมมติคุณเจออย่างนี้ก็เลื่อนขึ้นสามลงมาสาม
อ่าถ้าผ้าของคุณตรงกับแม่พิมพ์ไหนคุณก็ดีใจแล้ว
นะครับ โป๊ะเชะเลยฮะ
เออ
คือถ้าโป๊ะเชะตามนี้นะฮะเอามาเปิดราคา ถ้าซื้อขายกันไม่ได้ไม่มีมีมีการบูชาให้ค่ารถไปหมื่นถึงหมื่นห้า
เอามา ไม่ใช่
ยังไงฮะ
อันนี้คือ
อืม
เพื่อให้คุณวัดว่าตรงกับแม่พิมพ์ไหน
อ๋อผม <laughs> ตรงเสร็จยังไงก็ต้องเอามาให้
อ่าคือตรงก็มาบอกว่าคุณตรง
ครับ ครับ อ่า
เขาจะออกใบเซอร์อีกรุ่นหนึ่งให้
อ๋ออ๋อมีใบเซอร์ให้นะฮะ
ออกใบเซอร์อีกอีกแบบหนึ่ง
แล้วก็แล้วก็มันจะรวมในเล่มต่อไปอย่างนี้ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่เขาจะออกใบเซอร์อีกรุ่นหนึ่ง
ครับ ครับ
อันเนี้ยตรงเนี้ย
อืมฮะ อืม
ตรงกับแม่พิมพ์ที่สิบสี่
ครับ
องค์นี้ ยังไม่ไม่ตรงกับแม่พิมพ์ไหนเลย
อ่า
การออกใบเซอร์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อก็คือ
อันนี้ใบตรวจสอบพระแท้ส่วนในใบนี้ใบรับรองพระแท้ก็คือตรงกับแม่พิมพ์แล้ว
ครับ อ่า ถ้าตรงแม่พิมพ์จะออกใบนี้แต่ถ้าไม่ตรงเลย
อ่าจะออกใบ ก็ออกใบนี้
ใบนี้นะครับ อ่า ก็คือเรียกได้ว่ามาตรวจสอบกันได้
ตรวจสอบง่ายไง
อ่า ไม่ยากแล้วทีนี้นะครับ มากันเลยครับ แหมหมดเวลานะครับ วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณจริงๆ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าใครอยากจะเรียนรู้ดูพระก็ต้องมีแว่นสอง
โอ้แว่นต้องดีหน่อยนะ
ใช่ไหมฮะ แว่นต้องดีใช่ไหมฮะ ไม่ดีมันจะเป็นยังไงฮะ
<laughs> ไม่ดีก็ส่องไม่เห็นอ่ะ
<laughs> เห็นแต่มันมัว
<laughs> อ่าไม่ชัดอ่ะ
นะฮะ ไม่ชัดใช่ไหมฮะ
บางทีเราอธิบายว่าจุดนั้นจุดนั้นจุดนั้นอย่างเงี้ย มันอยู่ตรงไหนมันดูแล้วเบอร์เบอร์
เอาแว่นราคาถูกมาส่อง
ก็
เออ
มันก็ยากไง
แต่บางคนก็บอกว่าเขาอยากซื้อแบบนี้ไม่อยากซื้อของแพง
อ่า
แต่บางทีสะสมนะ ผมยังต้องเก็บเงินซื้อแว่นดีๆถ้าคุณจะเป็นนักสะสมนี่นิดนึงนะฮะ
<laughs> ใช่
ใช้แว่นดีๆสักนิดนึง แว่นส่องพระนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดู บางคนบอกแว่นไหนแว่นนี้เหรอ บอกไม่ใช่
<laughs>
แว่นส่องพระแว่นนี้ ของของอาจารย์กล้าเขาไซส์ฮะ ของผมนี่ใช้แค่ไวเซนเยอรมัน เนี่ย สิบ เอ็กซ์ ก็พอ
อืม
นะฮะ แล้วก็มาส่องเนี่ย เนี่ยเอาให้ให้สบายตา
อย่างอย่าง อย่างอย่างของผมเนี่ยนะ
ครับ ครับ
สิบสี่ เอ็กซ์
สิบสี่ เอ็กซ์ หนักไปไหมฮะ
ไซส์ของไซส์ของอ่าอเมริกา
อ๋อ อเมริกาเลยไซส์อเมริกา
ไซส์ไซส์อ่า
จิ๋วแต่แจ๋ว เจาะเข้าไปเห็นหมดเลย
โอ้ยเจาะเจาะลึก
ครับ แหมเรื่องอย่างนี้ไว้มาคุยกันดี เรื่องแว่นสองพระ
<laughs>
เอาวันนี้หมดเวลาฮะ ก็ขอบพระคุณอาจารย์กล้านะครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ท่านผู้ชมฮะ ติดตามรายการทรัพย์แผ่นดินได้ใหม่นะครับ ในสัปดาห์หน้า วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ